สนับสนุนโดย a p o n สนับสนุนโดย Miura Discover Perfection Men Toy นะฮะสนับสนุนโดย Art of Golf ครับ Design Your Game วันนี้นะฮะผมจะมาเล่านะฮะประวัติของแบรนด์แบรนด์หนึ่งฮะที่เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ Putter นะฮะที่มี story และมี History ที่ยาวนานครับ Scotty Cameron ครับ Scotty Cameron เนี่ยเป็น Putter ที่เรียกได้ว่านะฮะมีประวัติอันยาวนานแล้วและเป็น Putter นะฮะที่มีคุณค่านะฮะคือเป็น Putter ที่เรียกว่าโอ้โหเฮ้ยมีราคาสูงมีราคาแพงวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่าประวัติของ Scotty Cameron มีอะไรบ้างยังไงบ้างจริงๆเนี่ยประวัติของ Scotty Cameron นะฮะจริงๆเนี่ยเขาก็เป็นเด็กคนหนึ่งนะฮะแต่จุดพลิกผันของชีวิตเขาเนี่ยครับเกิดขึ้นเมื่อเขาขึ้นเกรด9นะฮะหรือประมาณม.3 เนี่ยนะฮะพ่อเขาเนี่ยได้เสียชีวิตนะฮะจากภาวะหัวใจล้มเหลวนะฮะและประโยคสุดท้ายนะฮะก่อนพ่อเขาเสียชีวิตเนี่ยพ่อเขาพูดคำหนึ่งครับเขาพูดว่า I think you have a future in a game of golf นะครับแปลสั้นๆนะฮะง่ายๆว่าพ่อคิดว่าลูกเนี่ยน่าจะไปได้ไกลนะฮะในเกมของกีฬากอล์ฟนะฮะ ซึ่งสิ่งนี้นะฮะเป็นการจุดประกายนะฮะให้เขาเข้าสู่วงการกีฬากอล์ฟนะฮะอย่างเต็มที่แรกๆนะฮะเขาก็เป็นนักกอล์ฟนะฮะเล่นในทัวร์เล็กๆที่แคลิฟอร์เนียครับแต่แล้วครับก็เหมือนกับเรียกว่าไปไม่ได้ไกลเท่าที่ควรแล้วกันครับนั่นก็เพราะว่าเหมือนกับสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าการที่เขาเนี่ยเป็นนักกอล์ฟเนี่ยเขาบอกว่าปัญหาของเขาที่เขาเล่นไม่ดีเลยเนี่ยคือการพัตนะครับเขาชอบคิดถึงแต่ Putter ที่เขาทำกับพ่อเขาสมัยเด็กๆนะครับที่โรงรถของพ่อเขาและเนี่ยก็คือเป็นที่เริ่มต้นว่าเขาเนี่ยก็เลยมาจะเป็นนักที่เรียกว่าพัฒนาและก็คิดนวัตกรรมใหม่ๆเกี่ยวกับ Putter นะฮะ ซึ่งนะครับผมเขาเนี่ยก็คือเริ่มทำ Putter กับพ่อเขานะฮะในโรงรถเล็กๆในบ้านเขานะฮะและสุดท้ายเนี่ยในช่วงต้นปี ยุค 90 นะฮะก็คือในปี 1991 เนี่ยฮะเขาก็ได้ออกแบบนะฮะ Putter อันแรกของเขาเนี่ยครับผมแล้วก็ตั้งบริษัทขึ้นมาบริษัทหนึ่งนะครับชื่อว่า Select Golf Equipment นะฮะและได้ผลิต Putter วางขายรุ่นแรกนะฮะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยยังไม่ได้ชื่อว่า Scotty Cameron นะชื่อว่า Fine Pretty Putter นะฮะและในปี 1992 เนี่ยนะฮะเขาก็เริ่ม ได้ตัดสินใจนะฮะตั้งบริษัทขึ้นมาบริษัทหนึ่งฮะชื่อว่า Cameron Golf International ฮะซึ่งเพื่อขายสินค้าของตัวเขาเองครับ และ Putter ของเขาเนี่ยเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นเนี่ยคนแรกเนี่ยที่ทำให้ Putter Scotty Cameron มีชื่อเสียงขึ้นมาเนี่ยก็คือคนที่ใช้คนแรกเนี่ยเป็นโปรที่เคยเป็นเบอร์หนึ่งของโลกมาก่อนครับเบอร์ฮัดลังเกอร์เบอร์ฮัดลังเกอร์เนี่ยได้แชมป์ ที่เดอะมาสเตอร์ที่ออกัสตาในปี 93 นะฮะแล้วอันนี้เนี่ยเขาใช้ Putter ของสกอตตี้เนี่ยเป็นการเรียกว่าพัตแล้วได้แชมป์เนี่ยนะฮะทำให้เหมือนกับสกอตตี้เนี่ยคือเขาเล็งเห็นตรงนี้บอกว่าเฮ้ยเวลาการโฆษณาที่ดีที่สุดของ Putter เนี่ยก็คือการโฆษณาที่เรียกได้ว่าโฆษณาทางทีวีโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยฮะก็คือโดยการที่เวลาถ่ายทอดสดเนี่ยเขาก็จะถ่ายที่เวลา โปรพัตถูกไหมฮะเวลาโปรพัตปุ๊บเนี่ยนะก็คือจะเห็นนะฮะว่าเขาใช้ Putter อะไร หลังจากนั้นเนี่ยคือ หลักการของสกอตตี้นะฮะคือเขาบอกว่าเฮ้ยหลังจากที่เขาคิดแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากจะ advertise แบรนด์ให้เพิ่มมากขึ้น แต่ตอนนั้นเนี่ยเขายังไม่มีเงินนะฮะสิ่งที่เขาทำได้คือเขาบอกว่าการที่เขา advertise ได้เนี่ยคือเขาบอกว่าเวลาการถ่ายทอดสดทางทีวีเนี่ยคือคนเนี่ยเวลาถ่ายทอดสดเนี่ยเขาก็จะดูเวลาโปรพัตถูกไหมฮะโปรพัตเนี่ยเขาจะรู้ว่าโปรเนี่ยใช้ Putter อะไร เพราะเวลา close up เข้าไปเนี่ยเขาบอกว่าหลักการนี้เป็นหลักการง่ายที่สุดในการประชาสัมพันธ์แบรนด์ของเขานะซึ่งอันนี้เนี่ยหลังจากที่เขาได้ทำ Putter ที่เบอร์ฮาร์ดลังเกอร์ใช้ แล้วก็ได้ Green Jacket ในปี 1993 เนี่ยนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยโอ้โห Putter Scotty Cameron ก็โด่งดังขึ้นมาก ๆ เลย จุดเปลี่ยนที่สำคัญของ Scotty Cameron นะที่มีเรียกว่าชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาเลยครับเพราะนักกอล์ฟคนนี้นะฮะที่เรียกได้ว่าใช้แล้วเรียกว่าเป็นแม่เหล็กนะฮะของวงการกอล์ฟทั่วโลกเลยครับไทเกอร์วูดส์ครับไทเกอร์วูดส์เนี่ยเคยใช้ Putter Scotty Cameron นะครับผมเรียกว่าใช้เนี่ยโอ้โหได้แชมป์เมเจอร์มามากมายนะฮะและแชมป์เรียกว่าแชมป์แรกๆเนี่ยคือเขาจะใช้ Putter เนี่ยครับที่เรียกว่า long neck นะครับที่เป็นทรง Newport 2 เนี่ยที่เป็นทรงที่เรียกว่าโอ้โหเป็นทรงที่ไทเกอร์ใช้และได้แชมป์มากที่สุดเนี่ยครับก็คือใช้ของ Putter ของ Scotty Cameron นะฮะในการที่ผลิตให้ไทเกอร์วูดทำให้โอ้โหเรียกว่า Scotty Cameron เนี่ยดังเป็นพลุแตกเลยหลังจากไทเกอร์วูดเนี่ยใช้ Putter ตัว Newport 2 ตัว Long Neck นะฮะในการคว้าแชมป์เมเจอร์นะฮะและ PGA หลาย ๆ รายการ โอเคฮะเราได้พูดถึงประวัติสกอตตี้ไปแล้วนะฮะสำหรับทาง Art of Golf นะฮะเรามีผลิตภัณฑ์ของ Scotty Cameron มากมายครับไม่ว่าจะเป็นตัว Putter นะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวที่เป็น custom นะฮะซึ่ง custom เนี่ยสามารถนะฮะเปลี่ยนกริปนะฮะแล้วทำน้ำหนักจากปกติน้ำหนักเนี่ยส่วนใหญ่นักกอล์ฟในเมืองไทยเนี่ยชอบน้ำหนักที่เพิ่มนะฮะเราสามารถเพิ่มน้ำหนักให้ได้แล้วสำคัญฮะตัวหมุดน้ำหนักเนี่ยก็จะมีลายที่เรียกว่าเป็นลายพิเศษนะฮะแล้วก็สีของ Putter เนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้นี่เป็นตัว custom นะฮะตัว limited ต่างๆครับตั้งแต่ My Girl Holiday หรือตัวทัวร์นะฮะซึ่งของเราเนี่ยเรามี Putter ตัวทัวร์ของ Scotty ค่อนข้างเยอะนะฮะสามารถเข้ามาเลือกชมได้หรือสามารถ custom นะครับหรือเลือกนะฮะหรือออเดอร์เนี่ย Putter ตัวทัวร์ได้เลยนะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถเนี่ย เรียกว่าคุยกับทาง Scotty แล้วเราสามารถออเดอร์นะครับ Putter ที่คุณอยากได้เป็นตัวทัวร์ให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้เลย หลังจาก Putter ไปแล้วเนี่ยสกอตตี้เนี่ยโอ้โหยังมีเรียกว่าของสะสมอีกน่ารักน่ารักอีกหลายอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็น cover ที่ตั้งอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยโอ้โห cover ของสกอตตี้เนี่ยเรียกว่ามีเอกลักษณ์นะฮะและมีดีไซน์ที่เฉพาะเจาะจงนะฮะของทางสกอตตี้เลย มีทั้งแบบธรรมดานะครับผมตัวที่เป็นตัว custom หรือตัวที่เป็น limited นะฮะอย่างตัวพวกนี้จะเป็น patchwork นะครับผมตัวนี้เนี่ยก็จะพิเศษเลยนะฮะก็คือใช้เรียกว่า cover 3 ตัวมาทำเป็นตัวเดียว อันนี้เนี่ยสำหรับนักสะสมที่เป็น collector เนี่ยโอ้โหจะบอกว่าชื่นชอบมากสำหรับตัวที่เป็น patchwork นะครับแบบนี้นะฮะแล้วก็อีกอันนึงครับเรียกว่าเป็นของที่เรียกว่า rare และหายากมากๆของ Scotty Cameron ครับก็คือเป็นตัวพวกถุงนะครับไม่ว่าจะเป็น stand bag หรือ staff bag นะฮะคือปกติเนี่ยถุงของ Scotty เนี่ยจะผลิตมาน้อยมาก 150 ถุง 200 ถุงเท่านั้นนะฮะใน 1 โมเดล ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นของที่ rare และ limited มากๆนะฮะทางไงทางร้านเราเนี่ยโอ้โหเรียกว่ามีอีกหลายรุ่นหลายแบบนะฮะให้ท่านผู้ชมที่เป็น collector ของทาง Scotty Cameron นะฮะเข้ามาเยี่ยมชมนะเข้ามาเลือกได้นะฮะยังไงวันนี้นะฮะผมและทีมงาน Art of Golf ต้องลาไปก่อนนะฮะสัปดาห์หน้ามีอะไรน่าสนใจติดตามชมสัปดาห์หน้าครับ
どいてくんねえか。
まっすぐ行くって決めたんで。ぶれないぜ。龍馬ゴルフ。ぶれないぜ。龍馬ゴルフ。